สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ปิดวันสำหรับ วัน อังคารนะครับที่ 11 นะครับพฤษภานะครับ เดี๋ยวสรุปกันนิดนึงสำหรับ SET50 Index Future นะครับ วันนี้นะครับเป็น Inside Day นะครับ คือ range ของวันนี้ทั้งวันเนี่ย ไม่สูงกว่า High ของ เมื่อวานนะครับ แล้วก็ ไม่ต่ำกว่า low ของเมื่อวานเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้มันก็เลยเป็น Inside Day นะครับ เมื่อวานเนี่ยก็ เป็น Inside Day ของเอ้ยเมื่อวานซืนนะครับเป็น Inside Day ของเมื่อวานนะครับ โดยที่เมื่อวานเนี่ยเป็น Parabolic Wedge Top นะครับ ซึ่งเป็น bull ที่เป็น strong bull นะครับ เมื่อวานนี้ทั้งวันนะเป็น bull day นะครับทำให้ วันนี้ เลยเป็นกลายเป็น pattern IOI นะครับ pattern IOI เนี่ย ใน Daily Chart เนี่ยครับดูใน Daily Chart นิดนึง pattern IOI เนี่ย มันก็เป็น pattern กลับตัวนะครับสำหรับ การ reversal ขึ้นไปนะครับ ซึ่งจริงๆวันนี้ถ้าเป็น bull bar close on high เนี่ยก็จะดีมากนะครับ ก็จะเป็น pattern ในการกลับตัวขึ้นมานะครับ ที่ตรง low ของวันที่ 27 หรือขึ้นมาทดสอบเส้น moving average นะครับ 20 วัน moving average ตัวนี้ หรือว่าเส้น bear trend line ตัวนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าเนื่องจากวันเมื่อวานวันนี้นะครับเป็น bear doji นะครับ ซึ่งก็เป็น weak buy setup นะครับ ก็ มีโอกาสนะครับสองอย่างก็คือมีโอกาสที่วันพรุ่งนี้เนี่ยจะ break high ตัวนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็อาจจะเป็น bull day ขึ้นไป หรือ ไม่งั้นเนี่ยก็อาจจะเป็น sideway คือเป็น inside day inside นะครับ ซึ่งนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมมันเป็น weak นะครับ มีโอกาสที่เป็น bear doji เนี่ยมีโอกาสที่ขึ้นมาเนี่ยแล้วก็ fail นะครับ เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น นะครับเนี่ยครับ คือ bull เนี่ยพยายามจะทำให้เป็น high low major trend reversal ขึ้นไปนะครับ แต่ว่า มัน ดันปิดเป็น bear doji นะครับ ซึ่งเป็น bear body นะครับ ซึ่งทำให้เห็นว่า bull เนี่ยไม่ได้ strong เท่าไหร่นะครับ แต่ก็ยังเป็น IOI pattern ซึ่ง ก็สามารถเสี่ยง buy นะครับ ขึ้นไป ได้นะครับ พรุ่งนี้ก็ยังมอง sideway นะครับ หรือไม่ก็ขึ้นต่อไปนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าเป็น big big down big up big down เนี่ยก็เป็นเนี่ยเราตี channel นี้นะครับ เราตี channel นี้เอ้ยตี trend line นี้นะครับ แล้วเราก็จะเห็นว่า อาจจะกำลัง form triangle ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มีโอกาสที่พรุ่งนี้ขึ้นมาแล้ว fail แล้วก็ แกว่งตัว ต่อเนื่องนะครับ หรือไม่งั้นก็จะเบรกนะครับ high ของวันพรุ่งนี้ขึ้นไปเลยนะครับ แล้วก็ อาจจะขึ้นไป fail เหนือ high ของ เมื่อวานนี้นะครับก็ได้นะครับเนี่ยขึ้นมาเป็น second leg trap ตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ยังเป็น เรียกว่า minor lower high ก็คือเป็น lower high ตัวที่ใกล้ ๆ ที่สุดนะครับที่ อย่างน้อยเนี่ยถ้าจะเป็น trading range เนี่ย ก็อาจจะต้องขึ้นมาเหนือ high นี้ให้ได้ก่อนนะครับ bull นะครับ แล้วก็ลงมาทำ double bottom อีกครั้งหนึ่งนะครับ ถึงจะมีโอกาสขึ้นไปจริงๆจังๆนะครับ แต่ยังไงก็ตามเนี่ย มันก็เป็น pattern กลับตัวนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็พรุ่งนี้มีโอกาสที่จะ reverse ขึ้นไปต่อนะครับ เพราะว่าข้างบนก็เป็น magnet อยู่นะครับเนี่ยตรงนี้ไม่ว่าจะเป็น low ที่ 27 เส้น bear trend line นะครับ รวมถึง 20 วัน moving average ที่ดูใน daily chart เนี่ย3 จุดนี้นะครับ ที่ประมาณ 972 จนถึง 980 เนี่ยก็เป็น magnet อยู่ข้างบนนะครับ ซึ่ง bull จะพยายามขึ้นไปเหนือ minor lower high ตัวนี้นะครับ เพื่อทำให้มันเป็น trading range นะครับ แม้ว่าจะลงมานะครับทำ higher low อีกรอบก็ขึ้นไปได้นะครับ ขึ้นไปได้อีกทีหนึ่งอาจจะขึ้นไปเป็น wedge ก็ได้นะครับ แต่ว่าถึงจะขึ้นไปอย่างนั้นเองมันก็เป็น weak นะครับ เพราะว่าการขึ้นไปต้องดูการขึ้นอีกทีนะครับ ว่าขึ้นไป strong แค่ไหนนะครับ ถ้าขึ้นไปแล้วลงมานะครับ ขึ้นไปถึงแม้จะขึ้นไปได้มันก็ถือว่าเป็น weak นะ เพราะอยู่ใน bull channel นะครับ มันก็ไม่ได้เป็น strong strong bull trend นะครับ ซึ่งก็เพิ่มโอกาสที่เราจะเล่น short ข้างบนอย่างที่บอกนะครับ ซึ่งผมยังบอกผมก็ยังอยากจะเล่น short ที่ข้างบนนี้นะครับ มากกว่านะครับ ไม่อยากจะ short ที่แถวๆข้างล่างนะครับ ซึ่งก็จริงถูกไหมครับเห็นไหมอันนี้ short ลงมาก็ต้องระวังเห็นไหมมันไม่ค่อย bull ยัง buy กลับขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้อง short ข้างล่างล่างนี้ก็ต้องระวังนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ